พี่น้องประชาชนครับ ถ้าพี่น้องประชาชน ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเป็นคนอย่างไร ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่า เรื่องตู้ม้าเนี่ยที่ผู้กองปูเข็ม นะ หรือ ร้อยเอกทรงกฎ นะครับ นะในพื้นที่ภาคสอง นะครับ สิ่งนี้ ในประวัติ ของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข สมัยเป็นผู้กำกับเนี่ยนะครับ เป็นคนที่เกลียดเรื่องตู้ม้าหรือตู้ผลไม้ ที่มีการหลอกเอาเงินเด็กนะครับ ทั่วประเทศ ที่เวลาหยอดเหรียญแล้วก็จะมี นะครับ สามารถ เมื่อชนะ ได้เงิน กิ้ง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 มาเนี่ยนะครับ ในวงการตำรวจ นะครับ เขารู้กันทั่ว ว่าพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ย เป็นคนที่เกลียดเรื่องตู้ม้าเป็นระดับหนึ่งของ ของแกนะครับของท่านนะนะครับของท่าน นะแล้วก็ เป็นคนที่จะ ไม่ให้มีตู้ม้าเลยนะครับหรือตู้ผลไม้ ดังนั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่า เรื่องนี้นะครับ เป็นกฎเหล็กในยี่สิบข้อ ที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ย ไม่ให้มีตู้ม้า นับตั้งแต่ มารับตำแหน่ง นะครับในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นนโยบายนะครับ ที่ ไม่ให้มีตู้ม้า ทั่วประเทศ จะเห็นได้ว่า หลังจากที่มีคำสั่งไปแล้ว ก็มี ตำรวจในพื้นที่ของจังหวัดระยอง ยังปล่อยให้มี ตู้ผลไม้นะครับ ก็มีคำสั่ง เด้งเข้ากุ นะครับ จำนวนสองที่นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า คนไหนที่มี นะครับข้อมูลว่า ปัจจุบันยังมีตู้ม้าอยู่หรือตู้ผลไม้อยู่ นะครับ มีรางวัลตู้ละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถ้าโรงพักไหนมีหรือในพื้นที่ไหนมีตู้ผลไม้หรือตู้ นะครับตู้ม้านะครับ คุณแจ้งมาได้เลยครับ ถ้าจับได้นะครับ มีรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับไปรับจากผู้กำกับทุกโรงพักได้นะครับทั่วประเทศนะ ไปรับได้เลยครับผู้กำกับทุกโรงพักทั่วประเทศ ยินดีจ่ายให้ตู้ละ หนึ่งหมื่น บาทนะ ที่ผมกล้าท้าเนี่ยเพราะว่า วันนี้ตั้งแต่พลตำรวจสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ย มีคำสั่งห้ามมีตู้ม้าทั่วประเทศ ปรากฏว่าวันนี้เนี่ย ไม่มีโกดังที่เพียงพอที่จะเก็บตู้ม้า นะเพราะตู้ม้าเนี่ย มีเป็นล้านล้านตู้นะครับผมเรียนพี่น้องให้ประชาชนทราบ มีเป็นล้านล้านตู้ครับนะ จนกระทั่ง คนที่รับสัมปทานตู้ม้าไปตอนนี้ ยังหาที่เก็บหรือโกดังเก็บตู้ม้า ยังไม่เพียงพอดังนั้นใครที่เป็นเจ้าของโกดังใครที่มีโกดังให้เช่า ก็ไปติดต่อเจ้าของตู้ม้าหรือตู้ผลไม้ได้นะครับว่าเฮียถ้าไม่มีที่เก็บมาฝากผมเก็บก่อนก็ได้เพราะว่า สองปี ที่พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จะไม่มีพี่น้อง จะพี่น้องประชาชนจะไม่เห็นตู้ม้าอีกต่อไป นะครับ ผมกล้าพูดเพราะว่า ผมรู้ประวัติของพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขดีว่า ท่านเป็นคนที่ไม่เอาตู้ม้าแน่นอน นะครับ ตู้ม้าในประเทศไทยเนี่ยจะแบ่งเป็นโควต้าแบ่งเป็นสายมีการประมูลโดยสัมปทานต่างๆนะครับเราไม่ต้องไปถึงในพื้นที่นะครับเพราะเรามีข้อมูลอยู่แล้วว่าในแต่ละภาคในแต่ละพื้นที่จะมีการประมูลมีการ นะครับกำหนดสัมปทานโซนใครโซนมันนะดังนั้นเนี่ยผมใจไม่ถึงพอที่จะทำเหมือนพี่ปูเข็ม ไปให้กระทืบอย่างนี้ผมผมไม่เสี่ยงเพราะว่า ข้อมูลเรามีอยู่แล้วว่านะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ นะรู้กันทั่วประเทศว่า ตู้ม้าวันนี้ไม่มีโกดังจะเก็บนะครับเพราะว่า มันเยอะนะเยอะแล้วก็ ผลประโยชน์มหาศาล พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าสมมติมีร้านตู้นะครับทั่วประเทศ ตู้หนึ่งหลอกต้มเด็กนะครับ เล็กๆได้เด็กนักเรียนอะไรได้นะครับหรือเด็กโตนะครับไม่ต้องเอามากนะครับ วันหนึ่ง ตู้ละห้าร้อยบาท ถ้ามีร้านตู้ก็วันละห้าร้อยล้านนะครับ นะเดือนหนึ่งพี่น้องประชาชนก็ลองเอาสามสิบคูณและคูณด้วยสิบสอง นะ เป็นเท่าไหร่ครับหลายหมื่นล้านบาทสำหรับ ตู้ม้านะครับแต่ทำไมพลตำรวจสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ถึงไม่ให้มีตู้มา ทั้งทั้งที่ถ้าสมมติว่า นะครับเป็นตำรวจที่ไม่ดี นะ หวังแก่ผลประโยชน์ นะครับพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า ตู้ม้าตู้หนึ่งสมมติห้าร้อยบาทต่อตู้นะ แล้วถ้ามีล้านตู้ก็คือวันละห้าร้อยล้านนะครับ คูณด้วยสามสิบ นะครับ ห้าร้อยคูณสามสิบ เท่าไหร่ครับ หมื่นห้าพัน ล้าน หมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยคูณด้วยสิบสอง พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า ปีหนึ่งเป็นแสนล้าน นะ ปีหนึ่งเป็นแสนล้าน ถ้า ผบตรนะครับ สมมตินะครับเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ มีเงินเข้ากระเป๋า หลายหมื่นล้านบาทต่อปี เห็นไหมครับ นี่คือความจริงใจ ที่ผบตรพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ย เป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริต สมัยเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองรักษาการ มีเจ้าของบ่อนเนี่ย นะในวงการเขารู้กันหมด เสนอเงินเนี่ยเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทในการเปิดบ่อนในพื้นที่ภาคสอง รักษาการนะครับ มีโอกาสเนี่ยเขาให้เลยเดือนละ ยี่สิบ ล้านบาทนะในวงการเขารู้ดี ไม่รับแม้แต่บาทเดียวจนกระทั่ง มีคำสั่งแต่งตั้ง ผู้บัญชาการภาคสองคนใหม่มา เห็นไหมครับ แกไปรักษาการเนี่ยหลายเดือน ถ้าเป็นคนที่โลภเนี่ย เดือนละยี่สิบล้านอยู่ห้าเดือนก็ได้ร้อยล้านแล้วครับ เห็นไหม นี่คือ สิ่งที่ผมอยากจะอธิบายพี่น้องประชาชนว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยที่ผมโพสต์ไปว่า เฮ้ยตู้มาเนี่ยเดี๋ยวสามวันก็มา สี่วันก็มาห้าวันก็มาสิบวันก็มา คนอื่นผมไม่รู้แต่สำหรับคนนี้ พี่น้องประชาชนรับรองได้เลยว่า ถ้าท่านยังดำรงตำแหน่ง สองปี จะไม่มีตู้ม้าในประเทศไทยแน่นอน ผมกล้าหัวล้านเป็นประกัน นะ ถ้ามี มาเหยียบหน้าผมได้เลย นะ ผมกล้าท้าเพราะว่า ผมรู้นะครับ ว่าท่านไม่เอาแน่นอนตู้ม้า และผลประโยชน์ตู้ม้ามหาศาลเพราะไม่นั้นเนี่ย ผู้กองปูเข็มไม่โดนกระทืบหรอก นะจมตีน นะ เพราะอย่าลืมว่าในแต่ละจังหวัดในแต่ละภาคเนี่ยมันมีการประมูลเป็นโควต้าโซนใครโซนมัน ดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้ามีตู้ม้าหรือตู้ผลไม้ หนึ่งตู้หนึ่งหมื่นบาทไปรับจากผู้กำกับทุกโรงพักได้ เพราะถ้ามีตู้ม้าโรงพักไหนผู้กำกับโดนเด้งทันทีภายใน ไม่เกิน นะครับ หนึ่งชั่วโมงหลังจากที่มีการถูกจับได้ รับรองว่าถ้าถูกจับตู้ผลไม้หรือตู้ม้าในในยุคพลตำรวจสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขไม่เกินหนึ่งชั่วโมงรับรองว่า เข้ากุสวกรแล้วไม่ได้เกิดครับผมบอกให้เลย นะอันนี้ผมพูดเนี่ยเพราะผมรู้ว่า นิสัยท่าน เป็นคนอย่างไรนะกล้าออกมาการันตีเพราะว่ารู้ประวัติในวงการนะครับและท่านเนี่ย เป็นคนรวยครับไม่ได้เป็นคนจนนะท่านไม่สนใจ นะยุคนี้ ไม่มีการซื้อขายตำแหน่งผมกล้าพูดได้อีกเรื่องหนึ่ง นะ เพราะว่า มีคนที่รู้จักท่านเนี่ย เอาชื่อท่านไปหากิน นะ ในวงการเขาเรียก เฮียปุ๋ย นะเขาเรียกเฮียปุ๋ยนะครับ นะเอาชื่อท่านไปหากินว่าสามารถวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งได้ระดับผู้กำกับรองผู้การสารวัตรอะไรได้ นะในอดีตเฮียปุ๋ยเนี่ย ทำได้ครับเพราะว่า รู้จัก รู้จักกับใคร ก็ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวฟ้องผมอีกนะในอดีตเนี่ยเขาเขาเคยทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้เขาสามารถซื้อขายตำแหน่งได้จริงแต่พอมาถึง ยุค นะครับ พลตำรวจเอกสุวัฒน์เนี่ย ท่านประกาศเลยเฮ้ยปุ๋ย ถ้ามี ปุ๋ยโดนตำรวจที่ไปซื้อ ซื้อตำแหน่งกับปุ๋ยก็เสียเงินฟรี นะเขาเรียกเฮียปุ๋ยเขาเรียกเฮียปุ๋ย นะครับ นะ คืออันนี้ผมบอกได้เลยว่า ผมรู้จักดีนะเฮียปุ๋ยเป็น เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ ในพื้นที่ของสมุทรปราการ นะครับ นะ อันนี้คือ รู้จักกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ในวงการตำรวจเนี่ย รับรองว่า เรารู้กันอยู่นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของสมุทรปราการเนี่ยซึ่ง ผมอยู่ที่นี่มา ยี่สิบ กว่าปีนะ นะครับ รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นใครในวงการ นะครับนักเลงหรือในวงการ ตำรวจทหารกรมนหรือสายการเมือง นะครับดังนั้น จำไว้นะครับ ถ้าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เห็นตู้ม้าหรือตู้ผลไม้ ไปเก็บตังค์ผู้กำกับได้เลยครับโรงพักละ หนึ่งหมื่น บาท เพราะอะไรไหมครับ เพราะถ้าท่านแค่ถ่ายคลิปวิดีโอได้ นะครับว่ามีตู้ม้าอยู่ตรงนี้ นะครับ สองตู้ รับรองผู้กำกับ โดนเด้งทันที นะอันนี้ อันนี้ <laughs> ผมบอกได้เลยว่า กล้าพูดกล้าการันตีเพราะมีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วที่ภาคสองนะครับ